บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความสุดโต่งคือทางของชัยฏอน เรื่องนี้จำเป็นที่มุสลิมทุกคนจะต้องเข้าใจว่าหลักการอิสลามทุกประการวางอยู่บนทางสายกลาง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขีดเส้นนะ นี่คือหนทางอันเที่ยงตรงหนทางของอัลลอฮ์และในแต่ละเส้นทางของอัลลอฮ์เนี่ยจะมีชัยฏอนมาคอยดึงไปขวาทีมาซ้ายทีซึ่งถูกระบุในหะดีษท่านนบีบทนี้ แล้วก็ถูกระบุในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าคำพูดของอิบลิสที่แค้นมนุษย์เป็นอย่างมากได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมละอักอุดันนะละฮุมซิรอตะกัลมุสตะกีมฉันจะนั่งขัดขวางพวกเขาซึ่งหนทางอันเที่ยงตรงของพระองค์หมายถึงว่าถ้าเราเข้าใจหลักการอิสลามเป็นอย่างดีเราจะเห็นว่าทุกเรื่องในหลักการอิสลามเนี่ยอยู่ในทางสายกลางผมจะสรุปให้มี3ประเด็น3เรื่องเล่าที่จะมาให้ทุกคนได้เข้าใจประเด็นนี้อย่างชัดเจนอย่างเคลียร์อินชาอัลลอฮ์ประเด็นแรกก็คือทุกประเด็นในหลักการอิสลามเนี่ยเป็นทางสายกลางทั้งสิ้นตั้งแต่การศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือการปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มันคือทางสายกลางระหว่างการศรัทธาต่อพระเจ้าทั้งหลายที่เขาไม่ได้เป็นพระเจ้าที่แท้จริงและการปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าโดยสิ้นเชิงแต่อิสลามเนี่ยวางตรงกลางตรงกลางเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมฮะเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะบอกว่าอย่างหมวกใบเนี้ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครที่จะสร้างมันมาแสดงว่าต้องมีผู้เป็นเจ้าของผลงานถ้าบริษัทอาซีลเขาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนผลิตเองเพราะมันเขียนตรงเนี้ยและไม่มีใครกล่าวอ้างเป็นอื่นแสดงว่านี่เขาเป็นเจ้าของนี่ขนาดหมวกใบเดียวเรายังเชื่อโดยปริยายว่าต้องมีเจ้าของและถ้าใครอ้างเป็นเจ้าของและไม่มีคนอื่นอ้างก็แสดงว่าเขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงโลกนี้จักรวาลรวมถึงตัวเราเองเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ไหมระบบเลือดระบบตับไตไส้พุงในร่างกายที่มีความสลับซับซ้อนมากกว่าหมวกใบนี้ถ้าเราเชื่อว่าหมวกใบนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แสดงว่าชีวิตของเราก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้หัวใจที่เต้นอยู่ขณะนี้เราเป็นคนควบคุมหรือเปล่าครับไม่ใช่และมีใครกล่าวว่าเขาเป็นเจ้าของผลงานการสร้างชีวิตโลกนี้จักรวาลต้นไม้ใบหญ้าภูเขาลำน้ำฝนต่างๆไม่มีใครกล่าวว่าเป็นเจ้าของอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์นี่คือเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานในอิสลามถือว่าระบบการแต่งงานคือทางสายกลางระหว่างการผิดประเวณีกับการครองตนเป็นโสดแบบไม่ยอมแต่งงานโดยสิ้นเชิงตลอดชีวิตเพราะมนุษย์เนี่ยดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ด้วยกับระบบครอบครัวหรือระบบการแต่งงานเรื่องอาหารการกินก็เช่นเดียวกันอิสลามไม่ได้ห้ามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ให้อนุมัติทุกสิ่งทุกอย่างแต่อนุมัติเฉพาะสิ่งที่ดีและห้ามสิ่งที่มันไม่ดีงามกับมนุษยชาติหรือเรื่องการศรัทธาต่อนบีและรอซูลก็เช่นเดียวกันอยู่ตรงกลางตรงกลางยังไงการที่ศรัทธาว่านบีและรอซูลเป็นอับดุลลอฮ์วะรอซูลุเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ได้มีสถานะเป็นพระเจ้าและเป็นรอซูลของพระองค์เป็นทูตของอัลลอฮ์ของพระเจ้า ที่เราจะดูถูกเหยียดหยามเข็นฆ่ารังแกไม่ได้แสดงว่านี่คือการให้อยู่นบีและรอซูลอยู่ในทางสายกลางหรือแม้แต่ในเรื่องโลกนี้กับโลกหน้าอิสลามไม่ได้บอกว่าเราให้ลุ่มหลงกับดุนยากับทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้เพราะโลกนี้ก็คือเป็นทางผ่านไปสู่โลกหน้าไม่มีใครจะอยู่ชีวิตอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนอกจากต้องผ่านไปโลกหน้าและอิสลามก็ไม่ได้สอนบอกว่าให้เอาแต่โลกหน้าอย่างเดียวไม่ต้องเอาโลกนี้แล้วเพราะโลกนี้คือเส้นทางเดียวที่จะไปสู่โลกหน้านะครับอันนี้คือประเด็นแรกที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าทุกเรื่องในอิสลามสอนในแนวทางสายกลางประเด็นที่2ตัวอย่างจากหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เคยบอกกับซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งมาที่บ้านท่านนบีถามที่บ้านท่านนบีเนี่ยว่านบีอิบาดะห์อย่างไรเมื่อพวกเขาทราบแล้วว่านบีละหมาดอย่างไรถือศีลอดอย่างไรอิบาดะห์อย่างมากมายอย่างไรเหมือนกับพวกเขาเห็นว่ามันยังน้อยไปทั้งที่ท่านนบีเป็นคนที่ได้รับการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาและความผิดที่จะเกิดขึ้นคนหนึงก็เลยบอกจาก3คนเนี่ยฉันจะละหมาดทั้งคืนไม่นอนอีกเลยหมายถึงว่าทั้งคืนทุกคืนเนี่ยฉันจะละหมาดกิยามุลเลลอีกคนนึงบอกคนที่2ฉันจะถือศีลอดตลอดทั้งปีไม่มีวันไหนไม่ถือศีลอดอีกเลยอีกคนนึงก็บอกงั้นฉันจะไม่แต่งงานอีกแล้วฉันจะทุ่มเทชีวิตของฉันเนี่ยให้กับการทำอิบาดะห์พอท่านนบีกลับมาที่บ้านภรรยาเล่าให้กับท่านนบีฟังว่ามีซอฮาบะห์3ท่านมาท่านนบีแล้วก็พูดแบบนี้แบบนั้นท่านนบีไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปโดยง่ายแม้ว่าคนหนึ่งเจตนาดีทั้งคู่เลย3คนนะแต่นบีออกไปขึ้นปราศัยกับบรรดาซอฮาบะห์ว่ามีบางคนเนี่ยได้กล่าวแบบนั้นแบบนี้นะอยากจะทำความดีแบบนั้นแบบนี้ขอสาบานต่ออัลเลาะห์ฉันเป็นคนที่ยำเกรงอัลเลาะห์มากที่สุดเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์มากที่สุดแต่ฉันละหมาดและฉันก็นอนฉันถือศีลอดบางวันและบางวันก็ไม่ถือศีลอดและฉันแต่งงานกับสตรีใครที่รังเกียจแนวทางของฉันไม่ใช่พวกฉันถามว่าเรื่องนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักการอิสลามชัยฏอนเนี่ยไม่ได้หลอกให้คนทำซินาอย่างเดียวแต่หลอกให้คนไม่แต่งงานด้วยชัยฏอนไม่ได้หลอกให้คนทำความผิดหนึ่งความผิดใดเท่านั้นแต่มันดูว่าคนนี้ดูเนี่ยดูท่าเคร่งๆนะหลอกให้ตกขอบไปอีกฝั่งหนึ่งเรื่องที่3ที่ผมอยากจะฝากเอาไว้มันอยู่ในช่วงเทศกาลฮัจญ์พี่น้องอาจจะเคยได้ยินภารกิจหนึ่งของคนทำฮัจญ์นะคือการขว้างเสาหินและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กำชับนะคือการขว้างเสาหินเนี่ยมันคือตามปฏิบัติตามแนวทางนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามที่ท่านได้ขว้างชัยฏอนในวันที่ท่านจะนำลูกของท่านไปเชือดตามบัญชาของอัลลอฮ์แต่ชัยฏอนมาขัดขวางและบอกอิบราฮิมจะทำตามจะเชือดลูกของเจ้าเหรอจะทำแบบนี้ได้อย่างไรนบีอิบราฮิมก็เอาหินมาขว้างชัยฏอนและเป็นที่มาของการขว้างเสาหินในวันที่10เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยขว้างต้นเดียว11 12 13เนี่ยขว้าง3ต้นซึ่งไม่ได้ขว้างชัยฏอนแต่เป็นสัญลักษณ์ของการขว้างชัยฏอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนว่าเวลาเลือกก้อนหินเนี่ยใหญ่ๆเกินไปใหญ่เล็กเกินไปและท่านนบีบอกว่าจงระวังการเลยเถิดในศาสนาเพราะคนก่อนหน้าพวกท่านได้หายนะมาแล้วเนื่องจากการเลยเถิดหะดีษบทนี้เนี่ยผมก็ได้ยินมานานแต่เพิ่งมาได้รับบทเรียนว่าท่านนบีบอกเช่นนี้ทำไมนบีจึงเอาใจใส่ เรื่องดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่มันไม่เล็กน้อย และนัยยะของการที่เลือกก้อนหินแบบเขาเรียกว่าเท่าเมล็ดถั่วนะในขณะที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปประมาณปลายนิ้วก้อยไม่ให้ใหญ่กว่านี้เกินไปไม่ให้เล็กจนเกินไปเพราะอะไรฮะเพราะเรากำลังปฏิบัติภารกิจเหมือนกับนบีอิบราฮิมที่ขว้างชัยฏอนเพราะชัยฏอนมันต้องการที่จะให้เราเลยเถิดไม่ใหญ่เวอร์เกินไปก็ให้เล็กเกินไปแต่ท่านนบีบอกว่านี่มันคือสัญลักษณ์นะของการขว้างชัยฏอนคือนบีไม่ได้บอกแต่มันคือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันเนี้ยการขว้างเสาหินเนี่ยต้องแบบพอดีเพราะแนวทางของชัยฏอนไม่ต้องการให้เราอยู่ในทางสายกลางและเรากำลังขว้างเสาหินเป็นสัญลักษณ์แห่งการขว้างชัยฏอนเราไม่ได้ขว้างชัยฏอนจริงนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของการขว้างชัยฏอนเราก็ต้องตระหนักในเรื่องนี้ว่าชัยฏอนต้องการให้เราสุดโต่งดังนั้นโดยเฉพาะเรื่องการขว้างเสาหินเนี่ยอิสลามจึงสอนว่าก็จงอย่าสุดโต่งให้มีความพอดีและนี่คือแนวทางสายกลางในอิสลามที่ถูกสอนอยู่ในทุกบัญญัติของอิสลามผมแจ้งข่าวดี Baan Muslim กำลังรีปรินท์นะหนังสือคู่มือมุสลิมเบื้องต้นที่เคยพิมพ์มาแล้วครั้งแรกแล้วก็หมดไปแบบรวดเร็วแล้วก็คือต้นทุนเนี่ยค่อนข้างสูงแต่จะมาพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในจำนวนจำกัดตอนแรกตั้งใจจะพิมพ์สัก 1,000 เล่มแต่มันต้นทุนสูงมากแต่หลายคนก็มีแสดงความสนใจมาก็เลยจะเปิดจองล่วงหน้าประมาณ2เดือนนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีกล่าวทุกเรื่องไว้ในหนังสือเล่มนี้รวม10เล่มในเล่มเดียวราคามูลค่าเนี่ย 10,000 บาทคือมากกว่านั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าตั้งสนนราคาให้ทุกคนเข้าถึงได้และเป็นหนังสือสามัญประจำบ้านฉบับสามัญประจำบ้านเพียงแค่ 4,900 บาทแต่คนที่ชมคลิปนี้ใน30คนแรกนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจคนจองไปเท่าไหร่แล้วนะเพราะเริ่มเปิดจองบ้างแล้ว30คนแรกเนี่ยจะได้ราคาเพียงแค่ 3,600 บาทคือคุ้มค่ามากๆเลยนะครับที่จะได้เรียนรู้เรื่องความศรัทธาของมุสลิมการละหมาดมุสลิมการจ่ายซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์มารยาทของมุสลิมอาหารอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยและเล่มเนี่ยค่อนข้างหนานะคือถือผมยังต้องถือ2มือนะครับแล้วก็รวม10เล่มไว้ในเล่มเดียวแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของในช่วงบทแรกๆนะอิสลามเป็นศาสนาที่สอนครอบคลุมในทุกวิถีชีวิตสอนเรื่องอิสลามกับศาสนาแห่งทางสายกลางทุกเรื่องนะมีคำสอนที่พูดถึงทางสายกลางถ้าใครสนใจต้องการจะจองนะครับพิมพ์จำนวนจำกัดแค่300เล่มนะใครสนใจต้องการจองพี่น้อง CF ในราคา 4,900 แต่ตอนนี้เหลือแค่ 3600 และก็รับประกันความคุ้มค่าว่าพี่น้องได้ไปแล้วเพราะหลายคนเนี่ยสนใจจะมาหลังจากหนังสือหมดไปแล้วและหมดแล้วหมดเลยหมายถึงว่าผมไม่รู้ว่าโอกาสที่จะพิมพ์อีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วอยากจะให้ทุกคนได้นำเอาไปติดบ้านอย่างน้อย1เล่มนะถ้าใครสนใจพี่น้องรีบพิมพ์สนใจมาได้ราคา30คนแรกเนี่ย 3,600 บาทหลังจากนั้นก็จะราคาปกเนี่ย 4,900 บาทใครสนใจพี่น้องพิมพ์สนใจมาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์